สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการท้าชนก้นครัวกันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้รายการเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันใกล้ๆและไปเสาะหาแหล่งวัตถุดิบที่เด่น แปลก และบางอย่างอาจจะยังไม่เคยเห็นกันแบบตัวเป็นๆก็ได้ ซึ่งวันนี้พิธีกรคนสวยน้องกุ๊กไก่ เขาได้ท้าชนรับเชิญเป็นชายหนุ่มรูปหล่อนายชานนท์มาช่วยป่วนแม่ช่วยเพิ่มดีกรีกองเชียร์ในรายการวันนี้อีกด้วย ซึ่งการแข่งขันจะเป็นอะไร และสถานที่จะเป็นที่ไหน ให้สองพิธีกรของเรากุ๊กไก่และนายนนท์พาไปเที่ยวกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับนะคะสู่รายการท้าชนก้นครัวนะคะ กับกุ๊กไก่ค่ะพรนพรัตน์หันสกินค่ะ ทางช่อง Foodplanet เองนะคะ วันนี้กุ๊กไก่พาคุณผู้ชมค่ะ กลับมา back to school เองนะคะเราอยู่ที่โรงเรียนบัวแก้วเกสรค่ะอำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมก็มีแขกรับเชิญนะคะ ก็ feel เนี่ยได้อยู่ เพราะว่าเขาเนี่ยก็แบบเป็นนักแสดงเป็น นักดนตรีอยู่ในวงที่แบบว่าเอ้ยเป็นนักเรียนเท่ๆน่ารักเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบบอยแบนด์หน่อยๆเองนะคะ วันนี้เนี่ยเขามาแบบเฮ้ยมาเรียนหนังสือหรือเปล่าหรือเราไม่แน่ใจนะคะต้อนรับแขกรับเชิญกุ๊กไก่ด้วยนะคะ เด็กชายชานนท์ คันเข่าเข้ามาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกโอ้ยตายละ
โทษนะครับพอดี
อะไร
ตึกสองไปทางไหนอะครับ
ตึกสองเนี่ยเดินผ่านเข้าไปนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เดินตรงลงไปก็จะเจอห้องน้ำชายค่ะ
ครับ อ๋อนั่นชั้นใต้ดินหรือเปล่าครับ
ห้องน้ำชายค่ะ
มันห้องมืดหรือเปล่าครับ
สวัสดีน้องนนท์สวัสดีนนท์เดี๋ยวนะไปเอากระเป๋าใครมาเนี่ยแกไหนดูดิกระเป๋าใครเนี่ย
สวัสดีครับ ครับ มาเรียน
โอ้เป็นกระเป๋าโรงเรียนนี้ด้วยนะ
ใช่
ไหนอยากรู้มีอะไรบ้างข้างใน
อย่าไปยุ่งของน้องเขา
ฮะ อะไรนะ
ยืมเข้ามาครับผม
จริงเหรอ น้องอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะต้อนรับด้วยนะคะ วันนี้แขกรับเชิญไก่นั่นคือชานนท์เอง
ครับผม
น้องนนท์ออกัส
ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ใช่ไหมครับก็สบายดีครับแล้วก็ทำพิธีกรอย่างเงี้ยครับอยู่หลายที่แล้วก็มีดีเจด้วยครับผม
เยอะแยะเลย ตายแล้วตอนนี้เป็นแบบดีเจเสียงใสแล้วออกัสเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ วงออกัสตอนนี้เนี่ยก็พักอยู่ครับเพราะว่า
ดูพักนานนะ
อะไรนะครับ
ดูพักนานนะ
คือจริงๆแล้วสมาชิกตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด13คนแต่ว่า
โอ้ย13 คนนี่แกจะไปเล่นฟุตบอลเหรอ
จริงๆแล้วเราเป็นซูเปอร์จูเนียร์เมืองไทย <laughs> นะ13 คนเนี่ยคือเรียนจบปุ๊บเนี่ยฮะก็เลยไปเรียนต่อที่ต่างประเทศซะ4คน
ค่ะ
ก็เลยต้องพักก่อนครับผม
พักไว้ก่อนงี้ใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
ก็ยังสามารถติดตามน้องนนท์ได้ก็มีแบบดีเจแล้วก็มีละครด้วย
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ ละครใช่ครับอยู่ทางช่องไทย PBS ครับ
เฮ้ยไม่ธรรมดาแต่จริงๆแล้วน้องนนท์เนี่ยเคยมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราแล้ว
ใช่ครับผมคราวที่แล้วเนี่ยเราไปดอนหวาย
ดอนหวายกันมา
น่าโอ้โห
ทำไมอ่ะ
สนุกมากอะสิ
วันนี้เนี่ยพี่พานนท์มาที่โรงเรียน
ครับ
แต่ว่าเราเนี่ยมีเป็นสุดยอดพ่อครัวแม่ครัว
อืม
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยการทำอาหารเนี่ยจริงๆแล้วจำเป็นจะต้องเป็นแบบพ่อครัวอย่างเดียวเลยหรือเปล่าต้องเป็นแบบว่าคนที่ทำอาหารมีตำแหน่งเป็นเชฟหรือเปล่า
ครับ เออ
จริงๆแล้วไม่ต้องนะคะใครที่สามารถทำอาหารได้อร่อย
ครับ ครับ
คุณก็มีสิทธิ์ที่จะคว้ากันไปกับตะหลิวทองคำ
อืม
แต่ว่าโจทย์หลักของเราวันนี้มีวัตถุดิบด้วย
มีวัตถุดิบด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วก่อนเราจะไปรู้ว่าวัตถุดิบคืออะไรนะคะ
ครับ
ที่ลาดหลุมแก้วถ้าเกิดถามว่าจะไปเที่ยวได้ที่ไหนอะนนท์ลองคิดดิไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง
ที่ลาดหลุมแก้วเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยบ้านผมเนี่ยก็มีที่ทางอยู่ที่นี่
เดี๋ยวนะคือแกจะบอกว่าแกมีฐานะอยู่ที่นี่ดีอะไรอย่างเงี้ยหรอ
คือมีฐานะครับ ฐานะยากจนครับผม ล้อเล่น
ฉันก็บอกว่าจริงเหรอแกมีฐานะเหรอ
คือลาดหลุมแก้วเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงที่นี่เนี่ยเขาจะนึกถึงวัดเจดีย์หอย
เอ้ย
นะ
ลาดูมีความรู้
มีความรู้ครับคือที่นี่เนี่ยเขาจะมีหอย
เปล่าค่ะคุณผู้ชมค่ะมันอ่านสคริปต์มาค่ะ
คือเขาจะมีหอยที่เหมือนกับว่า ศักดิ์สิทธิ์อะแล้วก็เป็นคนที่นี่เขาจะไปไหว้ที่นี่กัน
อ๋อไปสักการะกันนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันดีกว่าว่าวัดเจดีย์หอยนะคะหน้าตาเป็นยังไงค่ะดูกันเลยค่ะ
ใช่ครับ
ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
จะไปเรียน
เหรอเจอกัน
ก่อนที่จะไปเจอกองเชียร์งานนี้ขอพามาเจอกองหินสุดแปลกแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวของที่จังหวัดปทุมธานีกันก่อนดีกว่าอ้าวเห็นกันตั้งแต่ไกลเลยนะครับสำหรับสัญลักษณ์ของสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันในวันนี้นั่นก็คือเจดีย์หอยสูงชะลูดสร้างความตื่นตะลึงให้แก่ผู้ที่พบเห็นองค์นี้แหละครับซึ่งที่มาของเจดีย์หอยนี่ก็คือหลวงพ่อทองกลึงสุนทโรท่านนิมิตเห็นว่าสถานที่แห่งนี้เมื่อ8 ล้านปีก่อนเป็นเมืองใหญ่จึงมีความตั้งใจที่จะสร้างพื้นที่แห่งนี้ให้เป็นบริเวณอารามวัดขณะที่กำลังขุดบ่อเพื่อไว้กักเก็บน้ำก็ได้พบกับเปลือกหอยนางรมยักษ์ที่มีอายุนับพันพันปีเป็นจำนวนมหาศาลสุดท้ายหลวงพ่อจึงนำเปลือกหอยนางรมยักษ์ที่พบมาสร้างเจดีย์และใช้ชื่อว่าเจดีย์หอยมาจนถึงปัจจุบันเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดปทุมธานีเลยทีเดียว
โอ้ตายแล้วเรียกได้ว่าเป็นแบบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามาที่ลาดหลุมแก้วเนี่ยเราไม่ได้ไปแวะที่วัด
ดิฉันว่าเห็นไหม เจดีย์หอย
เจดีย์หอยเนี่ยนะครับจะถือว่ามาไม่ถึง
เกิดมาแล้วอย่าลืมแวะไปที่วัดเจดีย์หอยนะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะนนท์
ครับผม ครับ
เราจะไปตามหาวัตถุดิบกันซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูในตึกเรียนดีกว่าเพราะว่าวันนี้เรามาที่โรงเรียนกันนะที่เรามากันที่นี่เนี่ยเพราะว่า
ครับ
ลานประลองของเราการแข่งขันเนี่ยเราจะแข่งกันที่นี่
ครับ อ๋อแข่งที่โรงเรียนเหรอครับอืม
ใช่แล้วแต่ไม่ใช่นักเรียนแข่งจ้ะเดี๋ยวมาติดตามกันว่าวัตถุดิบจะเป็นอะไรผู้เข้าแข่งขันจะเป็นใครและเมนูเด็ดจะเป็นอะไรช่วงหน้ากับท้าชนก้นครัวค่ะ
ครับ อยากรู้อยากรู้อยากรู้
อยากรู้เหมือนกันลาดหลุมแก้ว